งานจิตอาสาเป็นงานที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมโดยไม่หวังผลตอบแทน เป็นการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความสมัครใจ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเลือกงานนี้ แต่สำหรับลุงสำลีไม่ได้เป็นเช่นนั้น เขาเลือกที่จะเดินบนเส้นทางการเป็นจิตอาสาด้วยปณิธานตามคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ 9 ผ่านเครื่องแต่งกายด้วยชุดและยานพาหนะสีชมพู โดยแฝงไปด้วยนัยยะของความใส่ใจและอ่อนโยน ซึ่งเป็นจุดเด่นของลุงสำลีจิตอาสาหนึ่งเมืองปัตตานี
ครับผมจิตอาสาหนึ่งเมืองปัตตานีนะครับหรือสำลีหัวใจสีชมพูชื่อจริงชื่อพิษณุสมุนเกิดนะครับอายุก็47 ปี ครับ
ค่ะการศึกษาจบอะไรมา
ป.3 เองฮะ
อืม
ด้านจิตอาสาใช่ไหมครับทำงานมาก็ร่วม เกือบ25 ปีที่ผ่านมา เริ่มต้นแรกนะครับคือมี แรงบันดาลใจเขามีคือเอาในหลวงพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่9นะครับที่พระองค์ท่านทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนที่พระองค์ท่านบอกแล้วว่าจะไม่ทอดทิ้งพี่น้องประชาชนจะ ดูแลพี่น้องประชาชนในประเทศไทยให้ดีที่สุดเหมือนผมเอาต้นแบบพระองค์ท่านมาใช้เมื่อก่อนเป็นอาสา ตามโรงพยาบาลใส่เสื้อกั๊กกางเกงขาสั้นลายๆก็พอได้มาคลุกคลีได้เรียนความรู้ ได้มีความรู้เรื่องการปฐมพยาบาลเรื่องการดูแลผู้ป่วยติดเตียงอะไรพวกนี้ครับได้เรียนมีความรู้ได้ไปอบรมได้เรียนรู้มาก็เลยมาเริ่มเต็มตัวก็คือ ก็นานพอสมควรครับ ก็เป็นงานส่วนตัวก็คือตกปลา ตกปลาบางทีก็ไปเก็บขวดน้ำมั่งมาขายนะฮะเพราะเรา ได้อยู่ตรงนี้ได้มาจุนเจือแล้วก็มาแบ่งปัน มีเวลาเหลือเยอะก็มาแบ่งปันให้เพื่อสังคมอะไรพวกนี้ครับ
แล้วเหมือนตกปลาเนี่ยรายได้ดีไหมคะ
ก็ บางเชือกมันก็ได้ดีบางเชือกก็ได้มั่งก็ไม่ได้มั่งแต่ก็ส่วนมากจะ ได้พอสมควรนะฮะพอแบ่งปันให้เพื่อนมนุษย์ได้และครอบครัวจุนเจือครอบครัวได้อยู่ฮะ
สถานที่ทำงานนี่คือเป็นที่หลักมีไหมคะหรือว่า
มีฮะก็คือโรงพยาบาลที่
ก็คืออยู่โรงพยาบาลเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็งานตรงนี้คุณลุงทำคนเดียวเลยใช่ไหมคะ
คนเดียวนะครับดูแลแม้จะเป็นส่งศพผู้ยากไร้ คนไข้ติดเตียง คนไข้ฟอกไต และนำพาคนไข้ติดเตียงที่หมอนัดแต่ละเดือนก็ติดต่อมาว่า ยายวันนี้ จะพาคนไข้ไปโรงพยาบาลนะไม่มีตังค์ลูกมารับได้ไหมยินดีไปใช้บริการไปส่งถึงที่โดยไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น
เราทำคนเดียวหมดเลย
คนเดียวหมดครับ
ยังไงบ้าง
โอ้เวลาครอบครัวนี่สำคัญที่สุดเลย
อืม
นะฮะเราจะไม่แบ่งปันกันเวลาให้ครอบครัวเนี่ย เวลาถามว่าเวลาครอบครัวเยอะไหมมีเวลาครอบครัวที่ 100% เลย นะฮะแบ่งปันจุนเจือเวลาที่อยู่กับครอบครัวแล้วก็เพื่อสังคมเนี่ย มารวมกัน นะฮะเพราะไปไหนส่วนมากจะไปส่งศพก็ไปกับครอบครัวด้วย
อ๋อครอบครัวก็คือ support เราตรงนี้
ใช่ครับ
แม้ว่าลุงสำลีจะสละเวลาส่วนตัวมาเป็นจิตอาสา แต่ก็ไม่ได้มีข้อบกพร่องในการแบ่งเวลาให้ครอบครัว ลุงสำลีใส่ใจครอบครัวมาเป็นอันดับแรก และใส่ใจแม้กระทั่งเครื่องแบบที่ใช้สวมใส่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์และแสดงถึงความใส่ใจต่อผู้ป่วยทางจิต
ที่ได้ออกแบบชุดสีชมพูเครื่องแบบสีชมพูเพราะมีคนไข้ที่เป็นโรคซึมเศร้า ที่ต้องการกำลังใจนึกออกไหมฮะว่าพอไม่เห็นบางครั้งเขาเห็น แค่พอสมหรือคุณหมอไปเนี่ย คนไข้มีความเครียดแต่พอออกเครื่องแบบสีชมพูนี้ขึ้นมาเนี่ย คนไข้จากที่เขาเป็นโรคซึมเศร้ากลับมาดี มีความรู้สึกที่ดีมากผมเห็นไหมว่าสีชมพูของผมเนี่ยทำให้คนไข้ที่เป็นโรคซึมเศร้าหรือคนไข้ติดเตียงเนี่ย เห็นแล้วคนไข้มีความรู้สึกที่ กระตุ้นอยากให้ตัวเองกลับมาเดินได้หรือมีชีวิตที่ดีขึ้น อะไรประมาณนี้ครับ โอ้อันนี้ผมบอกได้เลยครับว่า คนเดียว 100% ครับไม่เคยเปิดรับบริจาค จากหน่วยงานรัฐไปขอตามหน่วยงานรัฐอะไรแล้วแต่เนี่ยผมไม่เคยขอแม้แต่บาทเดียว เงินของตัวเองล้วนๆทำด้วยใจล้วนๆเลย
เงินตัวเองที่มาจากการตกปลา
ใช่เปิดขวดน้ำขายอะไรประมาณนี้ครับ
มีคนติดต่อคุณลุงมาเยอะไหมคะ
เยอะครับ
เรื่องส่วน
ตอนนี้ครับถ้าเป็นคนไข้ติดเตียงก็ประมาณ80กว่าท่าน นะฮะ80กว่าท่านแล้วก็มีรับยาให้ตามบ้านส่งมอบยาตามหมอนัดอะไรพวกนี้ครับไปเอารับยาที่โรงพยาบาลทิ้งแจกอีกบางทีก็ว่าอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ 30-40 ท่านไปรับยาแทนให้ก็ไปแจกให้ตามบ้านที่เขานอนติดเตียงอยู่ที่ญาติเขาไม่มีกำลังที่จะมาเอายาอะไรประมาณนี้ครับ
ก็เอง
ต้องออกเองครับผมว่า40,000หลักฮะ40,000ติดอยู่ในตัวฮะ ที่เอาเงินมาใช้กับวงการส่งศพผู้ยากไร้ส่งคนไข้ฟอกไตผู้ยากไร้ คนไข้ติดเตียงผู้ยากไร้อะไรพวกนี้ครับนะฮะ
เส้นทางการเป็นจิตอาสาของลุงสำลีอาจดูได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้คนส่วนใหญ่ แต่ก็ยังมีคนบางกลุ่มที่เห็นต่างกับการทำจิตอาสาของลุงสำลี แต่ลุงก็เลือกที่จะมองข้ามสิ่งเหล่านั้น
มัน ไปไหนมีแต่คนรักครับ <laughs> ใช่ครับไอ้เกลียดชังมันก็ต้องมีอยู่แล้วแต่ผมคิดว่าคนไข้ รักเราเราก็รู้สึกสบายใจสุดแล้ว คนรักคนเกลียดมันต้องมีถูกไหมฮะความรู้สึกของผมนะครับผมคิดว่า เราทำงานเพื่อสังคมเนี่ยเราให้ค่ากับผู้ลำบากผู้ยากไร้เราไม่ได้ค่าเขา เราทำงานเราเอาพวกเราเป็นต้นแบบท่านเป็นกำลังใจไว้เราใช่ไหมฮะเราไม่เคยว่าต้องไปโต้ตอบเขาว่าเขาด่าเราอย่างนู้นอย่างท้าด่าทอเราไม่เคยตอบโต้เราเอาคนไข้มาเป็นหลัก ว่าสิ่งที่ต้องทำคือดูแลคนไข้ให้มากที่สุด กำลังใจเราคือดูแลคนไข้เราได้ไปดูแลคนไข้เมื่อไหร่เรามีความสุขเมื่อนั้น เนี่ยเรามาอยู่ชีวิตอยู่เนี่ยเรื่องดี มีว่าไม่ได้ว่าดูแลท่านนี้ท่านเดียวหลายท่านที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องไปดูแลถึงไหนรู้ไหมฮะ ยอดเมน จริงๆดูแลถึงนาทีสุดท้าย ว่าการปฏิญาณไว้แล้วว่าจะดูแลผู้สูงอายุเนี่ยจะไม่ทอดทิ้ง นะฮะเขาไม่ติดภารกิจก็จะมาดูแลเขาตลอด ผมได้ปฏิญาณตนไว้แล้วคำว่า จะขอเป็นจิตอาสาเพื่อนายหลวงจนชีวิตจะหาไม่ คำนี้ทำแล้ว ตั้งใจทำแล้วก็ปฏิญาณตนแล้วจะทำให้ถึงชีวิตตัวเองจะหาไม่แค่นั้นเอง คือที่เข้าไปช่วยเนี่ยเราเห็นแล้วว่าเขา เข้าถึงหน่วยงานรัฐไม่ได้ พอเขาติดต่อเขารู้ว่าเราเนี่ยสามารถช่วยเขาได้เช่น เตียง เบาะลม รถเข็น อุปกรณ์ ทางแพทย์ เขารู้แล้วว่าเขาเข้าหาหน่วยงานรัฐไม่ได้เนี่ยรอหน่วยงานรัฐมันช้า แต่ข้าผ่านคุณสำลีเมืองปัตตานีเมื่อไหร่ ไม่มีคำว่าปฏิเสธส่งมอบและความรู้สึกนั้นเป็นความรู้สึกที่ดี นะฮะ ความรู้สึกที่ดีมากครับ ความรู้สึกที่ดีตรงไหนรู้ไหมฮะหนึ่ง เจอคนไข้จากที่เขาท้อ ถอยเขาเจอเราเข้าไปช่วยดูแลเขา เขามีความรู้สึกที่ ดีและได้กำลังใจ จากเนี่ยเราได้รู้ว่าคนไข้กลับมาเดินได้เนี่ยที่พาน้องๆไปดูทุกเคสเนี่ยจากที่เขาเดินไม่ได้เขากลับมาเดินได้เนี่ย นั่นคือกำลังใจของเรา นะฮะและที่หลักที่สุดก็คือ ทุกอย่างทุกสิ่งที่ผมทำงานตรงจิตอาสามาเนี่ย ผมมีพระองค์ท่านเป็นคนแรกที่มาเป็นกระตุ้นให้เรา เอาพระองค์ท่านมาเป็นต้นแบบหรือเป็นหลัก เพราะว่าพระองค์ท่านสอนแล้วว่า การที่มาเป็นจิตอาสาได้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาเล่นง่ายๆ เพราะเราไปดูแลคนไข้ผู้ป่วยติดเตียงหรือองค์การที่ส่งเสริมผู้ยากไร้ ที่ทำงานเพื่อสังคม ตรงไหนที่เราช่วยสังคมได้เราจะเข้าไปช่วย นั่นคือกำลังใจเรา เราไม่เคยได้หวังผลตอบแทน ถามว่าความรู้สึกเราเนี่ย อยากจะได้ผลตอบแทนอะไรหน่วยงานรัฐไหมผมไม่เคยอยากได้ เพราะผมเขียนปฏิญาณตัวเองแล้วว่าจะขอเป็นจิตอาสาเพื่อพระองค์ท่าน ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนและไม่ทอดทิ้งพี่น้องประชาชน ที่รักและที่เคารพในพื้นที่3จังหวัดเราเนี่ยถ้าคนแม้จะเป็นคนข้างนอกที่มาขอช่วยความช่วยเหลือ ไปส่งตามต่างจังหวัดเนี่ยผมก็ไป นั่นคือกำลังใจส่วนที่ผม ถามว่าเงินทรัพย์สินเงินทองเนี่ยที่อยากจะได้ไหมผมไม่เคยคิด นะฮะ คือเราคิดว่าเราอยู่ยังไงแล้วแต่อยู่ยังไงแล้วแต่ให้คนไข้มีความสุข คนไข้มีความรู้สึกที่ดีกับเรา ญาติก็มีความรู้สึกจากที่ญาติก็มีของแม่งแม่งแม่งกับเราเนี่ยนึกออกไหมฮะ ญาติกลับมาเป็นภาพที่ดีขอบคุณ นานเป็นกำลังใจที่ ให้เราสู้กับคนอื่นต่อ มีหลายเคสครับที่ติดต่อเข้ามาบางทีก็มีความรู้สึกที่แย่ๆแล้วก็ไม่ได้เอาคุณค่า เราคิดว่าเรามาช่วยคนแลคนไข้ผู้สูงอายุหรือคนที่ยากไร้ นะฮะ
ชีวิตบนเส้นทางจิตอาสาของลุงสำลีอาจไม่ได้สร้างรายได้หรือผลประโยชน์ต่อตนเอง แต่กลับเปี่ยมล้นไปด้วยคุณค่าทางจิตใจ ทั้งต่อตัวผู้ให้และผู้ได้รับการช่วยเหลือ หัวใจที่เต็มไปด้วยความเสียสละ ไม่เพียงสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคนอื่น แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้สังคมตระหนักถึงการแบ่งปัน และการช่วยเหลืออย่างไม่หวังผลตอบแทน แสดงให้เห็นถึงความงดงามของมนุษยธรรม และการส่งต่อความรักผ่านการกระทำอันยิ่งใหญ่ที่มาจากหัวใจ
เห็นงานลุงสำลี ขับรถสีชมพู ตั้งแถวมาดูดีไม่แพ้ใคร ใจแม่ตาของอยู่มือช่วยไป ไม่เคยหวังอะไรตอบแทนตา
ในชีวิตประจำวันของพี่สำลี
สวยด้วยใจ
<laughs> สิ่งที่มีความสุข
ใช่เพื่อผู้คนไม่ว่ารวยหรือจนให้ทุกคนมีวันต่อไปต่อ ก็ลุงสำลี หัวใจสีชมพู ช่วยคนป่วยแบบไม่เคยลังเล รอยยิ้มของลุงเพียงน้อยให้สดใส เป็นฮีโร่ที่แท้จริง